สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Seattle City Pass อี พี ทู ค่ะ ถ้าใครอยากจะชม อี พี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ สำหรับ City Pass ในวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของเมือง Seattle ทั้งหมด สาม ที่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกันเลยนะ นั่นก็คือ Space Needle นะคะ Chihuly Garden and Glass แล้วก็ Museum of Pop Culture ค่ะมาถึงที่แรกพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Space Needle นั่นเองนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวแล้วไม่ได้มาถ่ายรูปที่นี่นะคะ ถือว่ามาไม่ถึง Seattle นะ ค่าตั๋วราคาทั่วไปนะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยซื้อแบบ City Pass นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มกว่าค่ะ ก่อนมาเราก็จองวันเวลาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจบัตรฉีดวัคซีนก่อนเข้าตึกค่ะ แล้วก็จะแจกแท็กติดข้อมือให้แบบนี้นะคะ สำหรับด้านในตรงชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีการขายของฝากของที่ระลึกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อของฝากแต่ไม่อยากขึ้นชมวิวด้านบนนะคะ ก็เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยเข้ามาได้ฟรีค่ะ สำหรับใครที่อยากจะชมวิวมุมสูงของเมือง Seattle นะคะ ก็ตามเรามาเลยนะคะ เย้เย้ ลิฟต์ขึ้นลงจะมีสองตัวนะคะ ตัวลิฟต์เนี่ยจะมีส่วนกระจกใสที่สามารถทำให้เราเห็นวิวด้านนอกได้ขณะที่ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นข้างบนด้วยนะ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ลิฟต์ก็พาขึ้นมาชั้นสูงสุดเลยนะคะ ที่มีความสูงจากพื้นดินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรนะคะ ข้างบนผนังก็จะเป็นกระจกใสนะคะ มองเห็นวิวด้านนอกได้ชัดเจนสวยงามมากเลยนะคะ แต่ถ้าหากยังไม่จุใจนะคะ เราก็สามารถออกไปตรงระเบียงด้านนอกนะคะ ไปเดินชมวิวเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ได้เห็นวิวตึกสวยงามนะคะ ภูเขาเรนเนียและทะเลสาบแบบจุใจไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเดินลงมาชั้นล่างนะคะ ก็จะเจอกับความพีคของตึกอีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพื้นกระจกแบบใสนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นวิวด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครกลัวความสูงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีอาการขาสั่นได้นะคะ อย่างเช่นเราเป็นต้นนะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ มันหมุนได้ด้วยนะ แค่ยืนอยู่ที่เดิมเนี่ย เราก็สามารถเห็นวิวได้รอบด้านเลย
บอกแล้วนะคะกับประสบการณ์ SpaceNeedle นะคะ กับการเห็นวิวเมือง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็มาดูกันได้นะ คือวิวก็จะมีวิวทำวิวตึกสวยงาม วิวตึกวิวบ้าน แล้วก็วิวแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันไหนอ่ะถ้าเกิดว่าท้องฟ้ามันเคลียร์ๆเราจะสามารถเห็น Mount Rainier ได้สวยงามมากเลย ก็เดี๋ยววันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะลงไปข้างล่างเพื่อจะไป CityPass อันที่สองนะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ
ถัดมาจาก Space Needle นะคะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะเจอกับ Chihuly Garden and Glass นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่าตั๋วนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบสอง เหรียญนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นประติมากรรมต่างๆนะคะ ที่หล่อมาจากแก้วนะคะ พอเขานำมาวางเรียงกัน แล้วก็มีการจัดแสงต่างๆเนี่ย มันทำให้ประติมากรรมเหล่านี้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เขาก็จะมีการจัดการแสดงผลงานเนี่ยนะคะ ทั้งใน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ซึ่งตรงส่วนด้านนอกนี่นะคะ เราก็จะเห็นวิวของ Space Needle อยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ และก็เหมือนพิพิธภัณฑ์ทั่วไปนะคะ ก็จะมีจุดขายของที่ระลึกและก็ของฝากต่างๆนะคะ หากใครที่ชื่นชอบผลงานการเจียระไนแก้วนะคะ ก็สามารถมาแวะชมกันได้นะ มาต่อกันที่ที่สุดท้ายนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Museum of Pop Culture นะคะ ปกติเนี่ยที่นี่นะคะค่าตั๋วจะอยู่ที่ราคาระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง เหรียญนะคะ ก็แล้วแต่วันถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยราคาก็จะแพงกว่าวันธรรมดานะคะ คอนเซปต์ของพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บสะสมหรือว่าการจัดแสดงงานอาร์ตต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์งานดนตรีและศิลปินต่างๆค่ะ
Come August, we'll go to Mount Rainier and see those.
ภายในตึกจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ส่วนงานแสดงหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นที่สองนะคะ สำหรับใครที่อินกับผลงานศิลปะเนี่ยค่ะ ก็คงจะอิ่มเอมใจกับอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีแกลเลอรี่กีตาร์นะคะ ของศิลปินดังๆให้ชมด้วยนะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ ที่จัดเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะ หมวดแรกก็คือเป็นหมวดหนังสยองขวัญนะคะ แค่ทางเข้าเข้าไปเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะ นี่เนี่ยต้องรอคนเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราเนี่ยค่อยเดินตามเข้าไป เพราะว่าไม่กล้าเข้าไปคนเดียวนะคะ แต่มันก็น่ากลัวจริงๆนะ หมวดถัดมานะคะ ก็จะเป็นหนังแบบพวกวิทยาศาสตร์ไซไฟสไตล์อวกาศต่างๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่ามีหนังเรื่องไหนที่คุ้นหูคุ้นตาบ้างหรือเปล่านะ จะขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีหมวดหนังแฟนตาซีมุ้งมิ้งน่ารักใสๆสไตล์เรานะคะ ก็อย่างเช่นหนังเรื่อง Harry Potter นะคะ หรือว่าจะเป็น The Lord of the Ring อะไรแบบนี้นะ นอกจากนิทรรศการต่างๆนะคะ ที่ตึกนี้นะคะก็มีห้องเกมด้วยนะคะ จะเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นเป็นคู่กระหนุงกระหนิงกันก็ได้นะคะ หนุกหนานกันไปเลย สำหรับโซนสุดท้ายของชั้นสองนะคะ ก็จะมีจุดคาเฟ่แล้วก็จะมีจุดขายของที่ระลึกเป็นโปสเตอร์หรือว่างานอาร์ตต่างๆนะคะ ก็แวะไปชมกันได้นะ ส่วนชั้นที่สามนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดแสดงชุดเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ ในหนังของดิสนีย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าอยากเข้าชมนะคะ ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะคะ ราคาตั๋วนี่อยู่ที่ประมาณหกเหรียญค่ะ แต่เราไม่ได้เข้ามาชมตรงจุดนี้นะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็แวะมาชมกันได้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ